ไอ้อะไรเอ่ย มดนะครับเนี่ย มาทำรัง นี่ สิ่งที่ทุกคนไม่น่าจะคาดคิด นี่ฮะ นี่ไอ้ขาวๆนี่มันเป็นเชื้อราแต่ว่ามันจะมีเพลี้ยด้วยเมื่อกี้เพลี้ยไปไหนแล้วนะ เนี่ย มันจะมีเพลี้ยปนกับตัวเชื้อรานี่เป็นลักษณะเชื้อราแต่พวกนี้ไม่เป็นอันตรายเท่าที่เราดู นี่เห็นชัดเลย นี่กำลังจะเดิน เห็นไหม เนี่ยเดินละเดินละ เขี่ยให้เดินนี่ <laughs> เนี่ยแล้วก็ ท่านที่ปลูกก็จะแปลกใจเนี่ยทำไมใบเหลือง ขาดปุ๋ยหรือเปล่า เนี่ย ตัวรากมันกินได้ไม่เต็มที่ครับเนี่ยอย่างนี้ข้างบนไม่มีเฮ้ย ขาดปุ๋ยแน่เลยต้องไปดูธาตุอะไรแต่ธาตุอะไรแล้วครับเนี่ยเรื่องง่ายๆดูอย่างนี้ก่อนเนี่ยแล้วมีแมลงอย่างนี้มาไหมนี่เห็นไหมดำๆเขาเดินอยู่เนี่ย ดีไม่ดีอีกเรื่องนะครับให้เห็นให้เราสังเกตก่อนว่าเป็นแบบเนี้ย แค่เนี้ย ให้ดูแค่เนี้ย ว่ามันกวนมีต้นอื่นที่แยกกันนี้อีกแต่ว่าเอาแค่เนี้ยวันนี้มาบอกกันสั้นๆง่ายๆ ถ้าพืชกินอาหารไม่ได้ก็แย่เหมือนกัน นะครับ ฝากไว้สั้นๆอย่าเพิ่งไปดูว่าเขาเป็นเชื้อนู่นเชื้อนี่หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยอย่างโคนต้นเนี่ย นี่ไม่ใช่รากนะเห็นไหมฮะเนี่ย นี่ไง นี่ไง เพียงนั้นเลย นะครับ นี่ไง บางท่านไม่ทันได้สังเกตเนี่ย เราก็ใส่ปุ๋ยทำไมไม่โตทำไมไม่งามเอ๊ะเลี้ยงมาตั้งนานแล้วทำไมไม่นี่ทีรากขดหรือเปล่าไม่ใช่ฮะ เนี่ย มีที่ออกเม็ดแล้วก็มีที่แบบ ไซส์เดียวกันนี่ก็มี เนี่ยนี่ไม่ยอมออกเลยติดดอกก็เดี๋ยวก็ร่วงติดดอกเดี๋ยวก็ร่วง ช่วงนี้ฝนลงก็เลยเบาไปหน่อย เนี่ยครับ เล็ก เป็นอะไร ไม่รู้เหมือนกันไปดูกันนะครับ แค่นี้แหละพอแล้วไหลแค่นี้แล้ว